แล้วมันเป็นครั้งแรกของหนู ตาหนูไม่เท่ากันค่ะ ปัญหาของตาหนูก็คือตาหนูหลบค่ะ ทุกครั้งที่มองกระจกหรืออะไรก็จะเห็นว่าตาตัวเองเศร้ามาก แล้วก็แบบว่าดูง่วงนอนตลอดเวลาค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากลองเปลี่ยนชั้นตาดูบ้าง มันจะได้ไม่ดูหดหู่ตลอดเวลาค่ะ เวลาแต่งหน้าแต่งหน้าไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เวลาถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไม่ได้เช่นกัน ถ่ายออกมาแล้วตาเราดูหดหู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็เราทำงานทางด้าน วี เจ ด้วย หน้าตาเราต้องสู้กล้อง การทำงานของเรามันต้องใช้สายตาแล้วก็ใช้หน้าตาเป็นพิเศษค่ะ หนูเห็นว่าที่เนี่ยทำตาสองชั้นได้สวยที่สุดแล้ว แล้วมันเป็นครั้งแรกของหนู หนูเลยคิดว่าการทำในที่ที่ดีที่สุดอะน่าจะออกมา perfect แล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบที่สุดค่ะ คุณหมอก็วัดชั้นตาให้เราดูค่ะ เพื่อให้เราเทียบกันว่า เอ้ยข้างนี้มันไม่ดีนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ข้างนี้ถ้าทำมาแล้วมันจะเป็นแบบไหน เพิ่งมารู้วันนั้นเลยค่ะว่าตาหนูไม่เท่ากันค่ะ ข้างนึงหางตกอีกข้างนึงหางขึ้นค่ะ หมอก็พยายามทำให้ตาเราออกมาโอเคที่สุด เพื่อให้ชั้นตาเราสวยที่สุด มีคนทักเยอะเลย ตอนแรกเขาก็จะทักว่าแบบ เอ้ยทำไมบวมจัง อย่างเงี้ยหนูก็บอกว่า อ๋อ เพิ่งทำมาค่ะ เพิ่งทำมาได้แค่ สามสี่ วันเอง พอทำมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมาก happy กับการแต่งหน้าทุกวัน happy กับการอยู่หน้ากล้องถ่ายรูป รู้สึกตัวเองไม่ดูหดหู่เลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองตาสดใสมาก ตารู้สึกเป็นประกายตลอดเวลาเลยค่ะ มั่นใจขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะว่าชอบมีคนทักค่ะว่าตาสวยจังไปทำตาที่ไหนมา เราเลือกไม่ผิดจริงๆที่ทำที่นี่ เพราะการทำตาได้มากกว่าแค่การมองเห็นค่ะ